สวัสดีครับ กดปุ่มนิวเคลียร์ทุกคนผวาเลยนะครับ มันคืออะไรนะครับ บรรดาชาติมหาอำนาจทุกประเทศต่างมีอาวุธร้ายแรงแบบนี้ วิธีการข้อกำหนดถูกพิจารณาอย่างเข้มงวด อย่างกรณีของสหรัฐอเมริกา เท่าที่เราได้ยินก็คือประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะทราบรหัสแล้วก็สามารถกดปุ่มยิงนิวเคลียร์ได้ โดยมีกระเป๋าสีดำมีคนถือตามก้นประธานาธิบดีแบบต้อยๆตลอดเวลานะครับ แล้วก็มีเพียงประธานาธิบดีเท่านั้นที่ทราบรหัส กระเป๋านิวเคลียร์มันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอครับ ทุกอย่างจะฝากไว้กับประธานาธิบดีคนเดียวแบบนั้นหรือ ส่วนตัวแอดมินมองว่ามันเป็นแค่คำสั่งเบื้องต้นจากประธานาธิบดีเท่านั้น รายละเอียดนี่มันเยอะกว่านั้นมากนะครับ ในการพิจารณาการใช้งานอาวุธนิวเคลียร์ ไม่ใช่แค่ประธานาธิบดีเปิดกระเป๋ากดปุ่มแล้วทุกอย่างก็จบ ข้อสังเกตนะครับ กระเป๋านิวเคลียร์เนี่ยเริ่มมีมาตั้งแต่สมัยสงครามเย็น ตอนนั้นเนี่ยตึงเครียดมากๆนะครับ แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้เปลี่ยนไป สหรัฐอเมริกาคงไม่ฝากทุกอย่างไว้ในกระเป๋าใบเดียวแน่ๆ กระเป๋าใบนั้นคงเป็นได้แค่กระเป๋าผี เป็นกระเป๋าเชิงสัญลักษณ์ เป็นกระเป๋าปลุกเสกเพื่อความน่าเกรงขามเท่านั้นแหละครับ เพราะเทคโนโลยีการสื่อสารก้าวหน้าขึ้นมีวิธีการสื่อสารที่ดีกว่านั้นแน่ๆ ถ้าสมมติว่าประธานาธิบดีคนเดียวเท่านั้นที่ทราบรหัสนะครับ เกิดประธานาธิบดีหัวใจวายกระทันหันจะทำอย่างไรล่ะครับ เกิดประธานาธิบดีสะดุดล้มหัวฟาดพื้นความจำเสื่อมจะทำอย่างไร เกิดประธานาธิบดีท้องเสียเข้าห้องน้ำในสถานการณ์วิกฤตจะทำอย่างไรนะครับ อันนี้ต้องรอจนกว่าประธานาธิบดีเนี่ยทำธุระเสร็จล้างมือล้างไม้แล้วค่อยมากดปุ่มไม่ทันการแล้วล่ะครับ ไม่ make sense กับกระเป๋านิวเคลียร์นะครับ แล้วหัวรบนิวเคลียร์ที่ติดขีปนาวุธไว้เนี่ยมีเป็นหมื่นลูก แล้วกดปุ่มในกระเป๋ามีกี่ปุ่ม จะกดยิงลูกไหน เป้าหมายอยู่ตรงไหน แต่ละลูกเป้าหมายไม่เหมือนกัน พิสัยหรือว่าจุดที่วางไว้ในแต่ละลูกนี่ต่างกันนะครับ ต่างชนิดกันอีก ต่างขนาดกันอีก ไม่ใช่ว่าในกระเป๋ามีปุ่มเดียวกดปุ่มทีนี่ยิงพร้อมกันเป็นหมื่นลูกยิ่งเป็นไปไม่ได้แล้วครับ เป้าหมายล่ะยิงออกไปแล้วไปตกที่ไหนวุ่นวายเกินไป แล้วระเบิดนิวเคลียร์มันไม่เหมือนระเบิดแรงสูงทั่วไปนะครับที่มีการทำงานไม่ซับซ้อนที่กระทบเป้าหมายแล้วระเบิดทำงานทันที พลังงานนิวเคลียร์จะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่ออะตอมของธาตุแตกตัวออก เกิดเป็นพลังงานความร้อน การที่จะทำให้นิวเคลียสแตกตัวออกได้เนี่ยต้องยิงอนุภาคไปเร่งปฏิกิริยาของธาตุนะครับ นั่นคือกลไกที่ซับซ้อนที่ต้องมีการเตรียมการ หมายความว่าในความคิดเห็นของแอดมินนะครับ ไม่มีหัวรบนิวเคลียร์ลูกไหนที่พร้อมยิงแบบทันทีทันใดในวินาทีนั้นเลยนะครับ ต้องใช้เวลาพอสมควรในการพร้อมที่จะยิง กดปุ่มเดียวยิงปุ๊บเป็นไปไม่ได้ กระเป๋านิวเคลียร์ของประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจเป็นได้แค่การสื่อสารสั่งการไปยังหน่วยงานควบคุมดูแลเท่านั้นนะครับ ในการเตรียมพร้อมเป็นคำสั่งอนุมัติประมาณนั้นแหละครับ จะยิงไม่ยิง ยิงไปตรงไหนก็จะมีคนพิจารณาอีกที มีปุ่มยิงมากกว่าหนึ่งปุ่มแน่นอนนะครับ ไม่ได้ให้ประธานาธิบดีเนี่ยเป็นคนลั่นไกเองแน่ๆ สำหรับเหตุการณ์ในตะวันออกกลางนะครับระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านที่อิหร่านเนี่ยกระเฮี้ยนกระหือรือในการอยากมีอาวุธนิวเคลียร์จนโดนคว่ำบาตรแล้วก็มีเรื่องมีราวอย่างทุกวันนี้นะครับอีกฟากนึงอย่างอิสราเอลเนี่ยมีนิวเคลียร์หรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่หลายคนอยากรู้นะครับความลับของอิสราเอลอันนี้เป็นบทความจากเว็บไซต์ National Interest เราไปดูกันว่าเป็นไงบ้างนะครับอิหร่านเนี่ยจะคณามือของอิสราเอลไหมเดิมทีนะครับอิสราเอลมีอาวุธนิวเคลียร์ที่เป็นขีปนาวุธอากาศสู่พื้นก็คือทิ้งจากเครื่องบินนะครับแล้วก็ติดขีปนาวุธพิสัยกลางอย่างขีปนาวุธเจริโกแน่นอนว่าอิสราเอลไม่เคยยอมรับเรื่องนี้อย่างเป็นทางการว่าครอบครองอาวุธนิวเคลียร์แต่ว่าอิสราเอลแสดงออกอย่างไม่เป็นทางการว่าตัวเองเนี่ยมีนะครับแล้วก็พร้อมที่จะใช้งานมีการประมาณว่าอิสราเอลมี แปดสิบถึงสามร้อย ลูกซึ่งมากกว่าที่จีนมีอยู่ในตอนนี้นะครับอธิบายเพิ่มเติมคือนิวเคลียร์เนี่ยมีหลายขนาดนะครับไม่รู้ว่าลูกใหญ่ลูกเล็กเนี่ยก็นับเป็นลูกแบบนี้ก็ดูเหมือนจะเยอะในสงครามยมกิปปูนะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบหก เอฟ สี่ Phantom ของอิสราเอล แปด ลำ อันนี้บรรทุกนิวเคลียร์พร้อมถล่มอียิปต์แล้วก็ซีเรียมาแล้วนะครับแต่ว่าเหตุการณ์นั้นไม่เกิดขึ้นแน่นอนว่าในตะวันออกกลางมีเพียงอิสราเอลประเทศเดียวเท่านั้นที่มีและมันก็สร้างความได้เปรียบเป็นอย่างยิ่งนะครับ หลายประเทศในตะวันออกกลางพยายามที่จะมีแต่ก็ถูกยับยั้งไว้โดยอิสราเอลนะครับเทคโนโลยีนิวเคลียร์กระจายไปทั่วโลกนิวเคลียร์ก็มีหลายเกรดทั้งประสิทธิภาพสูงแล้วก็ประสิทธิภาพต่ำแต่ขึ้นชื่อว่านิวเคลียร์มันก็อันตรายอยู่ดีนี่แหละครับไม่เฉพาะฝ่ายตรงข้ามแม้แต่คนที่ครอบครองไว้เองก็อันตรายฐานนิวเคลียร์บนบกต้องดูแลอย่างดีแล้วครับเพราะถ้าถูกโจมตีก็อันตรายสำหรับตนเองเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วนะครับมหาอำนาจนิวเคลียร์ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้เรือดำน้ำในการเก็บขีปนาวุธเหล่านี้ซึ่งมันเคลื่อนที่ได้อยู่ในน้ำลึกยากต่อการโจมตีแล้วก็สามารถปล่อยโจมตีจากที่ใดก็ได้สู่เป้าหมายนะครับง่ายกว่าปลอดภัยกว่าฐานบนบก แต่เรือดำน้ำแบบนี้ก็มีราคาแพงมากสำหรับประเทศอิสราเอลนะครับในสงครามอ่าวในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เยอรมันก็ได้ออกมาขอโทษอย่างไม่เป็นทางการหลังจากมีนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันและก็บริษัทจากเยอรมันนะครับมีส่วนในการเข้าไปมีบทบาทในการพัฒนาขีปนาวุธและก็อาวุธเคมีให้กับชาติอาหรับรวมถึงอิรักในการใช้โจมตีอิสราเอลเยอรมันก็ต้องเยียวยาให้กับอิสราเอลไม่งั้นเป็นเรื่องเลยครับเยอรมันเสนอต่อเรือให้อิสราเอลก็คือเรือดำน้ำที่อิสราเอลต้องการนั่นเองเป็นที่มาของเรือดำน้ำ Dolphin Class ของอิสราเอลนะครับแน่นอนว่าทุกอย่างของอิสราเอลต้อง modify ไม่เว้นแม้แต่เรือดำน้ำ Dolphin Class พัฒนามาจาก Type สองศูนย์เก้า แต่ว่าขยายใหญ่ขึ้นกว่าปกติมีเจ้าหน้าที่ สามสิบห้า คนยาว ห้าสิบเจ็ด เมตรดูเหมือนเล็กนะครับ เรือดำน้ำของอิสราเอลนะครับมีท่อตอร์ปิโด ห้าร้อยสามสิบสามมิลลิเมตร หก ท่อ มีขีปนาวุธฮาร์พูนแล้วก็มีท่อขนาดใหญ่ หกร้อยห้าสิบมิลลิเมตร สี่ ท่อเพิ่มเข้าไปนะครับก็คือท่อ หกสิบห้า เซนติเมตร ซึ่งก็ไม่มีในเรือดำน้ำทั่วไปเอาไว้ทำอะไรนะครับมันสามารถบรรจุหน่วยคอมมานโดปฏิบัติการพิเศษได้นอกจากนั้นยังสามารถบรรจุ เอช แอล ซี เอ็ม นะครับหรือว่า Submarine Launch Cruise Missile ที่เป็นขีปนาวุธติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ขีปนาวุธแบบนี้มีความเร็วมากกว่าความเร็วเสียงทีเดียวนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับสหรัฐอเมริกาปฏิเสธที่จะขายขีปนาวุธโทมาฮอคสำหรับเรือดำน้ำให้กับอิสราเอล เนื่องจากติดกฎหมายนะครับห้ามขายขีปนาวุธที่มีพิสัยเกิน สามร้อย ไมล์หรือว่าเกิน สี่ร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตรนะครับอิสราเอลพัฒนาเองก็ได้ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สิบ ปีหลังจากนั้นเนี่ยเรดาร์ของสหรัฐอเมริกาตรวจพบแล้วครับการทดสอบขีปนาวุธของอิสราเอลในมหาสมุทรอินเดีย ซึ่งมันก็ไกลออกไปถึง เก้าร้อยสามสิบ ไมล์หรือว่าประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรทีเดียวนะครับแล้วก็เชื่อว่าเป็นป๊อปอายชูโปซึ่งอิสราเอลดัดแปลงขึ้นมาเองนะครับคาดว่าจะบรรจุหอรบนิวเคลียร์ขนาด สองร้อย กิโลตันได้แรงขนาดไหนล่ะครับฮิโรชิมา สิบสามถึงสิบหก กิโลตัน นางาซากิโดนไป ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม กิโลตันนะครับ สองร้อย กิโลตันก็แรงกว่าประมาณ สิบ เท่า มันเป็นความลับของอิสราเอลในเรื่องนี้แหละครับอิสราเอลซื้อเรือดำน้ำดอลฟินเพิ่มอีก สาม ลำ ซึ่งก็เพิ่มระบบ เอ ไอ พี นะครับหรือว่า Air Independent Propulsion เร็วขึ้นเงียบลงดำน้ำได้นานขึ้น ถึงแม้ว่าจะเป็นเรือดำน้ำไม่ใหญ่มาก แต่ว่าดูเขี้ยวเล็บแล้วนะครับ มันก็คือโลมาพิฆาตดีๆนี่เอง แต่ด้วยภูมิศาสตร์ระยะทางมันไม่ง่ายเลยนะครับที่จะโจมตีอิหร่านได้ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ดังนั้นแล้วนะครับอ่าวเปอร์เซียคือสิ่งที่เรือดำน้ำของอิสราเอลต้องไปให้ได้ แต่ต้องผ่านคลองสุเอซของอียิปต์แล้วก็น่านน้ำของจอร์แดนซาอุเยเมน แล้วก็ประเทศในแอฟริกานะครับอิสราเอลต้องได้รับความร่วมมือจากประเทศเหล่านี้ถึงจะผ่านเข้าอ่าวเปอร์เซียได้ ซึ่งมันก็ไม่ง่าย แต่ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเหนือความคาดหมายคือสิ่งที่อิสราเอลทำให้เห็นเป็นประจำโลมาพิฆาตจะหลุดรอดเข้าอ่าวเปอร์เซียได้หรือเปล่าต้องตามต่อไปนะครับถ้าไปได้ก็จบเกมทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในความเป็นจริงการจะใช้นิวเคลียร์ก็ไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับต่อให้เข้าไปใกล้แค่ไหนก็ตามมันเป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์เป็นการเมืองมากกว่าในปัจจุบันนี้แต่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับเรือดำน้ำดอลฟินติดอาวุธนิวเคลียร์ของอิสราเอลที่มีโอกาสยากที่จะใช้งานได้จริงแบบนี้นะครับแต่มันมีโอกาสได้ใช้มากกว่ากระเป๋าโดเรมอนของประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาซะอีก